เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Ringingz นะฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่เกม World Conqueror 3 นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมจะมาเล่นแคมเปญใหม่นะครับซึ่งไอแคมเปญเก่าของเรา part ที่แล้วเนี่ยเป็นเล่นญี่ปุ่นใช่ไหมทีนี้ผมคิดว่าเฮ้ย ถ้าเล่นแบบนั้นเนี่ยกว่าเราจะยึดบททั้งโลกเนี่ยโอ้โหผมว่าคิดว่ามันต้องกินเวลานานเกินไปแน่ๆเลยนะครับแล้วอาจจะเบื่อกันแน่ๆผมว่านะครับผมก็เลยมาเล่นแบบให้มันจบแคมเปญดีกว่านะครับโดยเล่นโหมดนี้เลยครับผม Military Career นี่ครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือน3อันเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะก็เลยมาลองเล่นดูนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีภารกิจที่แบบเนี่ยโอ้โห mission นะครับแคมเปญแล้วก็ wonder เนี่ยโอ้โหแบบมันน่าสนใจนะครับนี่เห็นปะ mission นี่แบบว่าเลนินกราดมอสโกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจะเล่นแคมเปญ ก็เลยต้องเริ่มที่เยอรมัน กดเริ่มเลยนะครับความนี่เลย Blitzkrieg เริ่มเข้าไปนะครับ ในช่วง Blitzkrieg เนี่ยเป็นสงครามสายฟ้าแลบโดยเยอรมันเนี่ยครับผมโจมตีโปแลนด์อย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับผมโอเคก็มีเดนมาร์กข้างบนนะครับแล้วก็เบอร์ลินนะครับผมนะครับจุดเริ่มต้นของสงครามก็คือเยอรมันเนี่ยต้องการจะยึดพื้นที่ของโปแลนด์ใช่ป่ะเพราะว่ามีชาวยิวอยู่ด้วยใช่ไหมเยอรมันก็เลย สร้างสถานการณ์โดยการไปยึดหอวิทยุนะครับผมเหมือนแบบว่ามีหอวิทยุของเยอรมันเนี่ยโดนโจมตีโดยโปแลนด์ ก็เลยเป็นจุดชนวนสงครามให้เยอรมันเนี่ยบุกโปแลนด์ได้นะครับฮิตเลอร์นี่ฉลาดจริงๆเนี่ยโดยแผนการเนี่ยมอบให้ไฮดริชฮิมเลอร์เป็นคนวางแผนไว้นะครับโอ้สุดยอดมากเลยนะครับผม โอเคมาเมื่อกี้ผมเอาโจมตีป้อมฝ่ายโปแลนด์ไปแล้วหนึ่งที่นะครับโอเค แหมสงครามของโปแลนด์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากนะครับโปแลนด์นี่ตั้งตัวแบบแทบไม่ทันเลยนะครับ ยึดเลยเราเข้ายึดอุตสาหกรรมก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เข้ายึดน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับในรอบนี้ของโปแลนด์ โอเคในเมื่อเราไม่สามารถสร้างอะไรได้แล้วใช่ไหม เราก็ enter เลยแล้วกันนะครับเนี่ยดูโปแลนด์โอ้วอร์ซอ รู้สึกว่าเขาจะ เอา อ๋ออันนี้มันคือเหมือนแบบมันเล่นอัตโนมัติหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยโอเคโอ้ทางวอร์ซอโปแลนด์เองก็ขยับเขยื้อนนะครับยิงใส่ทหารบกทหารราบของเรานี่แบบหนักหน่วงมากนะครับผม โอเค รอบนี้เราได้ทรัพยากรน้อยนะถือได้ว่าน้อยมาก เบอร์ลินไม่สามารถเอาทหารออกได้เหรอเนี่ย อ๋อ เหมือนประมาณว่าเราคุม ได้เป็นบางส่วนหรือเปล่าเนี่ยผมขอดูเช็คแป๊บนึงนะ setting auto อะไรก็ ไม่ได้เปิดนี่หว่าฮะผมปิดไว้ใน auto โอเคมางั้นเราเข้ายึดทางด้านล่างดีกว่านะครับเราโจมตี นี่ก่อนเลยผมจะเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับ ยิง โอ้โห12ว่ะโอเคกองพลยานเกราะเล็กของเรานะครับโจมตียานเกราะของฝ่ายโปแลนด์ก่อนนะกันตอนนี้เนี่ย โอเคโอ้โหตรงนี้ขยับไม่ได้เลยเนี่ยเนเธอร์แลนด์ออกข้างบนนี้เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับ นายพลไฮกูเดเลียนเราเนี่ยยังอยู่กับที่อยู่เลย <laughs> โอเคตรงนี้ยังไงยึดได้หรือเปล่าครับยังยึดไม่ได้นะครับนี่อีกหน่อยเดียวเองนะครับกองพลทหารราบของเราเนี่ยต้องถอยๆก่อนไม่งั้นเจอยานเกราะของฝ่ายโปแลนด์แน่นะครับ โอเคครับผมทหาร เคลื่อนที่โอเค end turn แล้วกันนะครับ อ๋อคือข้างบนเนี่ยผมบังคับไม่ได้เนี่ยเหมือนเขาจะบังคับเองหรือเปล่า โจมตีตรงนี้ได้โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยยานเกราะโปแลนด์นี่ขยับเขยื้อนเข้ายานเกราะโจมตีกับเราแบบบ่อยมากนะครับในตอนนี้โอเคคุณมี slim charge ตำแหน่งในการโจมตี enemy ที่ดีกว่าศัตรูอ๋อตอนนี้เรามีตำแหน่งการโจมตีศัตรูแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไงไปคือเราต้องล้อมต้องล้อม ยังยึดไม่ได้อีกนะเนี่ย ยานเกราะโปแลนด์นี่หนาแน่นจริงๆนะครับ โอเคตรงนี้ยิง เป็นไงโอ้ยกองพล ยานหุ้มเกราะของโปแลนด์ก็ ไม่ยอมแพ้แบบว่าจะเอาชนะให้ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย19-8แบบเอาโอ้ยแตกไปแล้วครับผม แตกไปแล้วครับผมตอนนี้ นี่ โอเคเหลือตรงนี้แล้วก็เรายึดน้ำมันกับตรงนี้แล้วกันนะครับที่จำเป็นต้องยึด ในตอนนี้เราสร้างได้หรือเปล่าโอ้เราสร้างได้จากเมืองนี้นะครับเราสร้างนี่เลยนี่ armor car รถยานเกราะของเรานะครับโอเคไป นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหวอร์ซอโดนทิ้งระเบิด นายพลไฮเราสุดยอดมากนะครับสังเกตว่าเขาจะเลี่ยงพื้นที่ไฟไหม้เพราะอะไรนะ ตอนนี้โอ้โหสงครามที่วอร์ซอนี่หนักหน่วงมากนะครับ เราเข้ายึดนี่ได้แล้วนะครับผมน้ำมันตรงนี้นะครับผม เอ้ยยังกองพลยานเกราะโปแลนด์เขาเอากำลังพลเข้าเมืองว่ะ ไอ้ ยังไงโอ้ยเรียบร้อยยึดเลย เบอร์ลิน Military Academy โรงเรียนเบอร์ลินสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปเจอกับทหารเฝ้าน้ำมันหน่อย นะครับ ไปยึดยิง โอเคตอนนี้สถานการณ์ข้างล่างนี่ดุเดือดมากยันเกาะสู้กับ military โอ้โหเจ็บเจ็บแนบเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคเราเอาไปเสริมแล้วกันนะครับนี่ยันเกาะยิงกันหน่อย ทหารต้องสู้รถไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเป็นยานเกาะหนักนะครับ ไอ้ยานเกาะเบาพูดผิด <laughs> นี่โอเคตอนนี้สร้างยานเกาะมาเยอะแล้วกันนะครับเพื่อเราจะได้บุกโปแลนด์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้างบนนายพลแฮกูเลียนเราเนี่ย บุกวอร์ซอแบบว่าไม่คิดชีวิตจริงๆนะครับแหมทางฝั่งโปแลนด์ก็เอาทหารนี่ spawn เกิดมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ข้างล่างนี่ก็มีการตอบโต้อยู่นะครับ สุดยอดจริงๆเนี่ยโปแลนด์นี่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ แต่สงคราม Blitzkrieg ก็ผมเราต้องจบสงครามนี้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่ยึดน้ำมันโอ้โหแหลมจริงๆกองทหารเรานะครับโอเคภาคใต้ของโปแลนด์นี่เรายึดได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ โอเคเอาทหารขึ้นทางด้านเหนือเลยแล้วกันนะครับไปช่วย ยึดวอร์ซอหน่อยตอนนี้วอร์ซอโดนยึดแบบล้อมแล้วนะครับแหมสงครามนี่จบเร็วกว่าที่เราคิดหรือเปล่าครับเนี่ยแหมโปแลนด์นี่เอาทหารไปไหนหมดนะครับโอเค end turn เลยแล้วกันนะครับ แหมเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายเยอรมันนี่ลงเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โหวอร์ซอนี่เป็นลุกเป็นไฟแล้วนะครับในตอนนี้แหมทหารโปแลนด์นี่ขยับเขยื้อนเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหยานเกราะผมเสียไปอ่ะข้างบนเสียเราเสียยานเกราะไปแล้วยิงตอบโต้โอ้โหเขายิงยาว แรงมาก22เลยอ่ะผมยิงเขานิดเดียวเองเมื่อกี้โอเคครับเอาหายไปแล้วยิงต่อ ยานเกราะโอ้โห30เด็ดเคเยอะไปไหนเนี่ย ไป ยานเกราะเติมต่อมาต้องเอา infantry ลงหน่อยแล้วนะครับ ไม่งั้นนี่ถ้าไม่เอาลงนี่เราเสียหายหนักแน่ ไป เราเอา infantry เข้ายึดพื้นที่โอเค end turn เอาครับอุ้ยวอร์ซอโดนทิ้งระเบิดแบบไม่หยุดยั้งครับแหมตอนนี้น้ำมันนี่ อุ้ยเรียบร้อยผมวอร์ซอโดนยึด victory ไปนะครับ1ดอกเย่โอเค Castle Complex เลยนะครับเรายึดวอร์ซอได้นะครับผมภายใน6 turn ใช่ไหม เยี่ยมมาก โอ้โห1ดาวผมภารกิจนี้1ดาวแล้วนะครับอันนี้เหมือนเป็น Soviet Union ต่อมาเรายุโรปบ้างดีกว่าด้านฝรั่งเศสนะครับผมไปโจมตีฝรั่งเศสกันไป แย่อ่ะโอเคในรอบนี้นะครับโอ้โห commander เรามี commander ที่เกี่ยวกับการโจมตี attack ฝรั่งเศสแล้วนะครับในตอนนี้อ่ะ เราต้องยึดทั้ง เบลเยียมแล้วก็ฝรั่งเศส ฮอลแลนด์นะครับผมโอ้โห ได้เลยได้เลยอังกฤษจะมาช่วยหรือเปล่าในตอนนี้ผมว่าน่าจะช่วยนะ อุ้ยแต่กองพลเราสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่าครับในตอนนี้ ผมว่าไอ้ครั้งนี้เราน่าจะใช้เวลาหน่อยนะครับดูจากท่าทางแล้วนะครับ ดูจากรูปการแล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวลองเอาเป็นว่าเราต้องยึด อัมสเตอร์ดัมก่อนละกันหรือว่าฮอลแลนด์นั่นเองนะครับโอเคเอายานเกาะเข้าไปเลย โอเคยิง เอายิงไม่ได้ยิงไม่ได้โทษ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  โอเคตอนนี้เอายานเกาะเข้าไปปิดล้อมเมืองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปเครื่องบินยิง นี่ปืนต่อต้านรถถังเอาใส่ไป โอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนักครับผมนี่เข้าเลยเข้าเลยโอ้โห21เลยเนี่ยอย่างเยอะ ไป โอ้โห เมืองนี้ใช่ย่อยเนี่ยโอเคงั้นต้องเอา นี่คอมมานโดลงนะครับแล้วก็ Fallschirmjäger หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ก็เอาไปตึงแนวรบทางฝั่งเบลเยียมไว้แล้วกันนะครับข้างล่างนี่บังคับไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรงั้นเรา end turn เอ้ยเดี๋ยว นี่ต้องเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิด หน่อยแล้วกัน อัมสเตอร์ดัมโอเคอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค end turn นะครับเดี๋ยวทรัพยากรจะหมดซะก่อนนะครับ โอ้โหทางเรือรบเรานี่ยิงสนับสนุนใส่เดนมาร์กเรื่อยๆเลยนะครับอุ้ยแนวรบด้านล่างเราจะเป็นรู้สึกว่า เราไม่ต้องบังคับใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ทางอังกฤษทิ้งระเบิดใส่เรือรบเราอ่ะ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ ต่อมาโอ้โหทางเนเธอร์แลนด์เขานี่ ตอบโต้ทหารเราเดนมาร์กก็ตอบโต้นะครับแหมสุดยอดจริงๆ โอเคยิงใส่ยิงใส่ยิงใส่ยังไงยิงใส่ยานเกาะหน่อยเซ่ปะทะหน่อย โอเคโอ้โหฮอลแลนด์ โดนแน่จังหวะนี้ปัง เมืองพังไหมฮอลแลนด์ เมืองพังโอ้ยทหารไม่มีป้องกันแล้วนะครับตอนนี้ฮอลแลนด์เราเสร็จเราแล้วนะครับเราจะยึดโคเปนเฮเกน เลยแล้วกันในตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกมันจะห้าวเป้งกับเรานะครับ โอเคแนวล่างเตรียมเลยแล้วกัน end turn แล้วกันนะครับ โอ้โห ปืนใหญ่เรายิงใส่โคเปนเฮเกนนี่แบบว่าระยะนี่ได้มากอะบอกเลย เอาวะเอาวะเอาวะโอ้โหแนวรบฝรั่งเศสนี่ตั้งป้อมได้หนาแน่นมากเลยครับบอกเลยตอนนี้ Blitzkrieg เราก็ชนะไปแล้วที่โปแลนด์นะครับนี่ โอเค โอ้โหยิงใหญ่โอ้โหแนวรบโปแลนด์เอ้ยแนวรบเยอรมันด้านล่างเหมือนจะเสียเปรียบหรือเปล่านะครับโอ้โห ให้โจมตีเราไม่มีต่อต้านเครื่องบินนะเฮ้ยยังไงยังไงโอ้โหตอนนี้ข้างบนเดนมาร์กลุกเป็นไฟนะครับเนเธอร์แลนด์เองก็จะเหลืออะไรนะครับผมตอนนี้โอเคถล่มยิงเข้าไปถล่มยิงเข้าไป ทหารเข้า บุกเมืองโอ้โห9โอ้โห9เองอะเนี่ยยิง โอเคเข้าแนวเบลเยียมเลยแล้วกัน นะออกมา ต้อง end turn อีกแล้วนะครับไม่ต้องสร้างอะไรแล้วนะครับผมกดกออย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหเนเธอร์แลนด์แห้งแล้วยึดเลย ได้เนเธอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาไปเบลเยียมต่อนะครับ เบลเยียมต่อเลยแล้วกัน ตรงนี้เดินไม่ได้แล้วเต็มแล้ว โอเคมาตั้งแนวรบตรงนี้หน่อยทหารโอเคเราสร้างยานเกราะหนักเลยดีกว่านะครับ Heavy Tank อ๋อไม่ได้ครับผมนะครับเราได้เป็น light tank ธรรมดาแล้วกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงใส่ทหาร เดนไอเบลเยียมจะพูดโปแลนด์จะพูดเดนมาร์กเฉยเลยเมื่อกี้ นี่ยึดน้ำมันได้โอเคนายพลลอมเมลของเรา ตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงช่วยยิงนี่ครับผม เนี่ยเจอกับฝรั่งเศสแล้วนะครับตอนนี้ทหารเราโอ้โหลุกเป็นไฟอีกแล้วนะครับ โอเคปืนใหญ่เรายิงใส่โคเปนเฮเกนนะครับเราต้องยึดมันอย่าให้มันเป็นเสี้ยนหนามของเรานะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับฝรั่งเศสนี่ตอนนี้ตอบโต้ป้อมรบเราแบบหนักหน่วงจริงๆเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะเริ่มหนีว่ะเริ่มหนีว่ะโอ้โหทิ้งระเบิดใส่เบอร์ลินเลยเนี่ยสุดยอดมากนะครับ มาแล้วยึดโคเปนเฮเกนได้เรียบร้อยนะครับผม เนี่ยตรงนี้เป็นไง ทำลายเรือใส่ศัตรูหน่อยโอ้โหทำลายไม่ได้ว่ะเราไม่ใช่เราบังคับไม่ได้นะครับ เบอร์ลินมาเบอร์ลินแบงเดนเบิร์ก ถล่ม โอ้โหทหารเราตายไหมโอ้โหสูญเสียเรียบร้อยนะครับแหม infantry ของเขาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับอ้าวยิงใส่ทหาร แหมมาตั้งทัพตรงนี้ก็หมดดีครับผมนะครับ นี่ขยับขยายเข้าพื้นที่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาปารีสให้ได้เราจะเอานี่ปืนใหญ่ต่อต้านรถถังนะครับซูริกแหมสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไม่เอายิงใส่บรัสเซล โอ้โหเลือดลดหน่อยน้อยหนึ่งนะครับเรายึดอัมสเตอร์ดัมได้เรียบร้อยนะครับเราเหลืออะไรบ้างนะครับเราเหลือบรัสเซล เราเหลือแค่เดนมาร์กเอ้ยไม่ใช่เหลือแค่เบลเยียมกับปารีสเท่านั้นนะครับ ฝรั่งเศสนั่นเอง โอเคถึงนี้ผมว่าจบเร็วอยู่นะครับ โอเคเอาด้วยอันขึ้นทัพเข้าไป ในเบลเยียมได้เลย ยันกงยันเกาะ ตรงนี้ถล่มโอ้โห39หมดเลยไหมเนี่ย โหดร้ายจังวะ ยึดเมืองยึดเมืองต้องยึดให้ได้แล้วโอ้โห35เบอร์ลินอยู่เฉยไม่ได้แล้วจริงๆต้อง เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่เบลเยียมหน่อยแล้วห้าวเหลือเกินแนวรบแข็งแกร่งกว่าโปแลนด์อีกนะเนี่ย อีกลูกนึง นายพลแกจะเลือดเยอะไปไหนเนี่ย โอเคตอนนี้แนวรบเรานี่มาตึงสถานการณ์ที่ เบลเยียมหมดแล้วนะครับ โอเคโอ้โหเรือรบเราก็มานะครับตอนนี้เริ่มขยับขยายออกมาแล้วนะครับ ยังไงทหารเนี่ยก็จะหมดแล้วไม่ได้ต้องเอาไปไล่ยึดนะครับ เราจะเสียทหารฟรีๆไม่ได้ ยิงใส่ยิงใส่ยิงใส่นะครับตอนนี้ยานกงยานเกาะเราถอยต้นหมดเลยวะ เดี๋ยวเนี่ยยิง โอ้37-10นะครับไม่คุ้มเลยนะครับยิง โอ้ยเบลเยียม เป็นการป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากนะครับผมว่า ยิงใส่ โอเคปืนใหญ่เรามันสู้ปืนใหญ่เราไม่ได้อยู่แล้วผมว่าโอเค end turn ก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บทรัพยากรไว้ทิ้งระเบิดใส่มัน แน่เตรียมตัวได้เตรียมตัวได้ ฮอลแลนด์ก็เอ้ยไม่ใช่ดิ มาโอ้ย เอาเครื่องบินมายิงระเบิดใส่ผมอะ โอ้โหหมดเอาข้างบนนี้ยังไง ลบกันแล้วโอ้โหยิงปืนใหญ่ใส่ป่ะตอนนี้ ฝรั่งเศสเองนี่ไม่ยอมนะครับเอาทหารมาเรื่อยๆเลยนะครับทิ้งระเบิด แม่งใส่ใหญ่เลยอะตอนเนี้ย เอาวะกดกออย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับ นิดเดียวจริงๆครับ บาเซล เพชรน้ำเอกของข้า ยิง เอา นายพลตายเยี่ยมมากทหาร เราต้องยึดบาเซลให้ได้นะครับ เดี๋ยวต้องเอาพลล่มฟอร์ชลิมเยเกอร์ ของเรา โดดพื้นที่ไหนดี ไม่ได้เนี่ยโอ้โหไกลเกินไปอีกนะครับตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอ infantry ของฝ่าย อันนี้ของฝ่ายฝรั่งเศสแทน งั้นเราต้องถล่มเลยครับผม อย่าให้มันได้หายใจหายคอเอาปืนใหญ่มา โอเค ต่อมาเอารถหุ้มเกราะมาด้วย จะได้ขยับพื้นที่เร็วๆหน่อยนะครับ แหมอ๋อเรามีแผนประสบความสำเร็จในการโจมตี unit ทั้งหมดโอเค อ๋อนายพลมันสไตล์นะครับผม นายพลมันสไตล์นั่นเอง โอเคเรามีแผนแล้วนายพลมันสไตล์บอกนะครับโอ้เรายึดเบลเยียมได้แล้วนะครับเรียบร้อยไปครับเบลเยียมเรียบร้อยไปนะครับ ต่อมา ปืนใหญ่เราขยับมาแนวล่างดีครับผมอย่างนี้นะครับ ไป ถล่มน้ำมันหน่อย นี่มันจะได้สร้างไม่ได้ เราเข้ามาป้อมแนวหลังของฝ่ายศัตรูแล้วนะครับในตอนนี้ยิง โอเคเรียบร้อยดีมากยึดน้ำมันได้จึ๊บ มาปืนใหญ่มาโอเค ตรงนี้ยานเกาะเราโอ้โหขาดไม่ได้นี่เลย โอเค end turn นี่ครับ ตอนนี้ มาว่ะมาว่ะมาว่ะตอนนี้เริ่มมาว่ะ จังหวัดไลท์เรานะครับ ยิงใส่ป้อมหน่อยนะครับมันจะมาตั้งเฮาตั้งอันนี้ไม่ถูกต้อง นี่โอเค ยังไงโอ้โหจะเอาคนไปสู้ยานเกาะมันก็กระไรอยู่นะครับแถมมีแม่ทัพอีกนะครับไม่ได้เรื่องแล้วตอนนี้ ถอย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  เอายานเกาะแทงมา โอเคงั้นเอาเป็นว่า ยิง หมดไปดิโอเค confirm เราเรียบร้อยแล้วแหละตอนนี้นะครับสถานการณ์คือเรานี่ ได้เปรียบกับฝ่ายฝรั่งเศสอีกนะเนี่ยตอนนี้ แหมตอนไปเล่นไอ้ Conqueror นั่นมันยากเกินนะครับผมว่า โอเคผมว่าเราเสียยานเกาะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไป โอ้โห1นะครับ21 แม่งถล่มเราถึง21ด้วยกันเลยนะครับ ยิง โอ้โห33 30เอาเว้ย เอาเว้ย หนาแน่นเหลือเกินหนาแน่นเหลือเกินโอ้โหถล่มเขายิงแรงมากอะ เอาปืนใหญ่มา artillery เอาเป็น battalion ดีกว่าปะจะได้มีระยะในการยิงที่รุนแรงหน่อยนะครับ เอ้ยแต่เขาว่าผมว่าอันล่างน่าจะแรงกว่า artillery อันนี้โอเค end turn แล้วกันครับไป ตอนนี้ไฟเริ่มไหม้นะครับ ไฟเริ่มไหม้แล้ว ยิง แตกไหมนะไม่แตกว่ะโอ้โหต้องเสียสละ นี่ โอ้ยังไม่พังอีกอะเนี่ย จะหน้าด้านหน้าทนจริงๆว่ะโอ้ยแตกไปเรียบร้อยนะครับผม เดินทำลายป้อมปืนกลมันหลังปืนกลนะครับโอ้โห17ผมนี่แตกเองเลยนะครับตอนนี้ โอเคทหารมาเป็นไงบ้างยานกงยานเกาะโอเคเบอร์ลินแบรนเดนเบิร์กไป ทหารของเรา เราต้องเอา infantry เข้าบ้างนะครับไม่ใช่ไม่เข้าเลยโอเค end turn ไปอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ โอเคตอนนี้ ยิงใส่ป้อมมัน ต้องอย่างนั้นดิวะ นี่ขยับขยับขยับไปคราวนี้ยังไง โอ้โหแหลมมากทหารเราเคลื่อนที่ได้รวดเร็วจริงๆนะครับ end turn ครับผม นี่อุ้ยยานเกาะของมันสไตล์นี่ข้างบนนะครับ ผมต้องเอาไปช่วยเขาหน่อยแล้วครับ ยิง ยิงทำลายป้อมปืนกลก่อนตอนนี้ ไปช่วยมันสไตล์หน่อย มันตายรู้สึกว่าจะหัวเดียวกับเทียมรีบหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ เครื่องบินทิ้งระเบิดไอ้พลล่มไม่ทิ้งระเบิดดีกว่า โอ้โหไม่มีจุดให้ทิ้งระเบิดเลยว่ะ อังกฤษนี่เงียบเหงาเลยนะครับไม่มีส่งอะไรมาช่วยแล้วตอนนี้ นี่พลล่มดีกว่านะครับ เอ้าพลล่มจุดนี้ แล้วก็จุดนี้หน่อย จุดนี้หน่อย โอเคต่อมาเดี๋ยวต้องเอาพลล่มเดินทางแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหมันตายยิงได้โหดมากอะ ยิงปารีสทำลายปารีส ยิงไม่ถึงปารีสว่ะปืนนี้ ยิงถึงแค่ป้อมเลยเนี่ย โอเคมาเอาทหารเข้ามาละกันนะครับ แหมไม่มีทหารที่ถึงปารีสเลยตอนนี้แหมเสียดายจริงๆ โอเค confirm ไปครับ end turn ไปเรียบร้อย victory ไปนะครับโอ้ยเราได้แค่2ดาวเองนี่ครับแหมเราใช้ทหารเปลืองไปหน่อยนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับผมมาโอ้โหเรามีอีกแนวรบหนึ่งนี่ครับนอร์มังดีนั่นเองโอ้โห Operation Sealion นะครับ ผมว่าใช้เวลาแน่ๆเลยนะครับโอเคคือเราต้องไปยึดลอนดอนนะครับในรอบนี้นะครับภารกิจเรานะครับผม แหมที่เดียวคือลอนดอนนั่นเองโอเคงั้น เอาเป็นว่า เรา โอ้โหผมว่าน่าใช้เวลานะ ดูจากรูปการแล้วน่าใช้เวลาอยู่นะโอเคงั้นเราจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้มาต่อกันใหม่สำหรับแคมเปญใน part ที่2นะครับโอเคงั้นลาไปก่อนแล้วกันสำหรับเกมนี้ โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมี part 2ต่อแน่นอนสงครามโลกมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะครับ